สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้วันพุธที่ 1 กันยายนนะคะ เวลา 9.30 ถึง 10.30 น. เรามาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องร้อยละและอัตราส่วนนะคะ โดยคุณครูผู้สอนคุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อที่ 4 นะคะนักเรียน ในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันค่ะ การหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ จะมีวิธีการหาด้วยกัน 2 วิธี นั่นก็คือวิธีการแรกเราจะใช้วิธีการคูณ โดยนะคะเราจะคูณแต่ละจำนวน ในอัตราส่วน ด้วยจำนวนนับจำนวนเดียวกันที่มากกว่า 1 วิธีที่ 2 ใช้วิธีการหาร โดยหารแต่ละจำนวนในอัตราส่วน ด้วยจำนวนนับจำนวนเดียวกันที่มากกว่า 1 ได้ลงตัวนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นนะคะนักเรียน อัตราส่วนของจำนวนซูชิหน้ากุ้งต่อจำนวนซูชิหน้าไข่กุ้ง จากรูปนักเรียนจะเห็นว่ามีซูชิหน้ากุ้งอยู่ 8 ชิ้นนะคะนักเรียน และมีซูชิหน้าไข่กุ้งอยู่ 16 ชิ้น ดังนั้นถ้าเราไปเขียนอัตราส่วนของจำนวนซูชิหน้ากุ้งต่อจำนวนซูชิหน้าไข่กุ้ง เราก็จะเขียนอัตราส่วนได้เท่ากับ 8 ต่อ 16 จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าแม่ต้องการจัดซูชิใส่จานจานละ 2 ชิ้นนะคะ มีซูชิหน้ากุ้งอยู่ทั้งหมด 8 ชิ้น จัดใส่จานจานละ 2 ชิ้น ก็เอา 2 ไปหารนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเท่ากับ กี่จานคะนักเรียน ก็จะได้ทั้งหมด 4 จาน ต่อมาสำหรับซูชิหน้าไข่กุ้งนะคะ มีทั้งหมด 16 ชิ้น จัดใส่จานจานละ 2 ชิ้น ก็เอา 2 ไปหาร ก็จะได้ทั้งหมด กี่จานคะนักเรียน จานละ 2 ชิ้น ก็จะได้ทั้งหมด จานละ 2 ชิ้นนะคะ จะได้ทั้งหมดกี่จานคะ ก็จะได้ทั้งหมด 8 จานใช่ไหมคะ ก็จะได้ทั้งหมด 8 จาน ดังนั้นเราก็จะเขียนอัตราส่วนของจำนวนซูชิหน้ากุ้ง ต่อจำนวนซูชิหน้าไข่กุ้งได้เท่ากับ 4 ต่อ 8 นะคะ 4 มาจากไหนนี่ไงคะ 4 ต่อ 8 ก็คือเราจะเอา 2 ไปหารนะคะ อันนี้ได้มาจาก 8 หาร 2 เท่ากับ 4 อันนี้ได้มาจาก 16 หาร 2 เท่ากับ 8 เมื่อนำมาเขียนเป็นอัตราส่วนก็จะได้เท่ากับ 4 ต่อ 8 นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน ถ้าแม่ต้องการจัดซูชิใส่จานนะคะ เปลี่ยนจาก 2 จานละ 2 ชิ้นเป็นจานละ 4 ชิ้นบ้างนะคะ ถ้าจัดใส่จานจานละ 4 ชิ้นซูชิหน้ากุ้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด กี่จานคะนักเรียน ก็จะได้ทั้งหมด 2 จานนะคะสำหรับซูชิหน้ากุ้งนะคะ ได้ 2 จาน ซูชิหน้าไข่กุ้ง จะได้ทั้งหมด จานละ 4 ชิ้นนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 4 จาน ถูกไหมคะนักเรียน ตรงนี้ได้มาจากอะไรนะคะได้มาจาก 2 จาน 2 จานตรงนี้ได้มาจากการเอาจำนวนชิ้นของซูชิคือหน้ากุ้ง 8 ชิ้นหารด้วย 4 ก็จะเท่ากับ 2 ตรงนี้ได้ทั้งหมด 4 จาน ก็จะได้มาจากซูชิ 16 ชิ้น หาร 4 ก็จะได้เท่ากับ 4 จาน ถูกไหมคะ เวลาในการหารหรือการคูณเนี่ย เราจะต้องหารหรือคูณด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ หารด้วย 4 ทั้งคู่เลยนะคะ ดังนั้นนะคะนักเรียน เราก็จะเขียนได้ว่าอัตราส่วนของจำนวนซูชิหน้ากุ้ง ต่อจำนวนซูชิหน้าไข่กุ้ง เขียนอัตราส่วนได้เป็น 2 ต่อ 4 นั่นเองค่ะนักเรียน 2 ต่อ 4 นะคะ จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะซูชิหน้ากุ้งกับซูชิหน้าไข่กุ้งนะคะอัตราส่วนยังคงเท่าเดิมนะคะถ้าใช้การหารนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าตะกี้เราใช้วิธีการหารนะคะด้วยจำนวนตัวเลขที่เท่ากันถูกไหมคะ อัตราส่วนยังคงเท่าเดิม เริ่มต้นถูกไหมคะเป็น8ต่อ16ซูชิหน้ากุ้งมี8ชิ้นซูชิหน้าไข่กุ้งมี16ชิ้น เมื่อเราเอามาหารด้วย2นะคะก็จะได้เป็น4ถูกไหมคะ4ต่ออะไรคะนักเรียน4ต่อ8นะคะหารด้วย2ทั้งคู่ อัตราส่วนก็เป็น4ต่อ8ต่อไปเมื่อเราหารด้วย4ใช่ไหมคะนักเรียนเมื่อเราหารด้วย4ก็จะได้เป็น2 2ต่อ4นะคะ2ต่อ4เมื่อเราหารด้วย4ต้องใช้จำนวนที่หารเนี่ยเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะในการหารนะคะ ดังนั้นอัตราส่วนก็คือ8ต่อ16 4ต่อ8และ2ต่อ4เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปมาดูวิธีการคูณบ้างนะคะนักเรียน ในสถานการณ์เดียวกันนะคะ ถ้าแม่ต้องการเตรียมซูชิแต่ละหน้าก็คือหน้ากุ้งกับหน้าไข่กุ้ง เป็น2เท่านะคะของซูชิที่แม่มีนะคะ ต้องการเตรียมเป็น2เท่าของซูชิที่แม่มี ตอนแรกนะคะซูชิที่แม่มีก็คือหน้ากุ้ง8ชิ้น หน้าไข่กุ้ง16ชิ้น ถ้าต้องการเตรียมแต่ละหน้าเป็น2เท่า นะคะเป็น2เท่าก็เพิ่มมาถูกไหมคะเป็น2เท่า ก็เอาไปคูณด้วย2นะคะ เมื่อนำไปคูณด้วย2นะคะ8เริ่มต้น8คูณ2เพิ่มเข้ามาอีก2เท่า ก็จะได้เท่ากับ16ไข่กุ้ง เริ่มต้น16ถูกไหมคะเริ่มต้น16เมื่อนำ เพิ่มเป็นอีก2เท่าก็เป็น16คูณ2ก็ได้เท่ากับ32เห็นไหมคะนักเรียนเวลาการคูณเนี่ยนะคะเราก็จะคูณด้วยตัวเลขที่ เท่ากันทั้งคู่เลยนะคะจำนวนตัวเลขที่เท่ากันนะคะทั้งคู่เลย ดังนั้นอัตราส่วนของจำนวนซูชิหน้ากุ้งต่อจำนวนซูชิหน้าไข่กุ้งก็จะเขียนได้เป็น16ต่อ32ค่ะนักเรียน จากสถานการณ์เดิมนะคะ แต่เปลี่ยนใหม่เป็นถ้าแม่ต้องการเตรียมซูชิ แต่ละหน้าเป็น3เท่าของซูชิที่แม่มี เริ่มต้นแม่มีซูชิหน้ากุ้งอยู่8ชิ้น ซูชิหน้าไข่กุ้งอยู่16ชิ้นนะคะต้องการเตรียมเพิ่มเป็น3เท่า นะคะเพิ่มเป็น3เท่า เพิ่มเป็น3เท่าก็แสดงว่าเราจะต้องเอาจำนวนซูชิหน้ากุ้ง มีอยู่เท่าไหร่คะนักเรียนเริ่มต้นมี8ถูกไหมคะ เพิ่มเป็น3เท่าก็เอา8คูณ3 8คูณ3ก็ได้เท่ากับ24ต่อไปนะคะซูชิหน้าอะไรคะนักเรียนหน้าไข่กุ้ง ไข่กุ้งเริ่มต้นมี16ชิ้น เพิ่มมาเป็น3เท่าก็เอาคูณ3เข้าไป นะคะ16คูณ3นะคะก็จะได้เท่ากับ48ดังนั้นเราก็สามารถเขียนอัตราส่วน ของจำนวนซูชิหน้ากุ้งต่อจำนวนซูชิหน้าไข่กุ้ง นะคะได้เป็น24ต่อ48นะคะนักเรียน การคูณนะคะก็จะใช้ตัวเลขเดียวกันเห็นไหมคะ อันนี้ใช้เลข3อันนี้ก็ใช้เลข3นะคะ จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะอัตราส่วนยังคงเท่าเดิมนะคะสำหรับการใช้การคูณ เริ่มต้นอัตราส่วนเป็น8ต่อ16เมื่อเรานำมาคูณด้วย2 8ก็จะเป็น16 16คูณ2ก็จะเป็น32ต่อมานะคะอัตราส่วนเดิมคือ8ต่อ16แต่เปลี่ยนตัวคูณนะคะตัวคูณเปลี่ยนเป็นเลข3ก็จะได้24นะคะ ต่อ48ดังนั้น อัตราส่วนก็คือ8ต่อ16 16ต่อ32และ24ต่อ48เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการหาอัตราส่วนที่เท่ากันสามารถทำได้2วิธีนั่นก็คือโดยใช้วิธีการหารหรือวิธีการคูณ โดยจำนวนที่เท่ากัน แต่อย่าลืมว่าการหารเนี่ยตัวเลขที่นำมาหารจะต้องหารตัวเลขนั้นได้ลงตัวนะคะไม่เหลือเศษนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะนักเรียนให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือเล่มนี้เลยนะคะโดยให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า122นะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนเปิดไปที่หน้า122นักเรียนจะเห็นว่าแบบฝึกหัดที่ให้ทำเป็นเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันก็คือที่เราเรียนผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะนักเรียน ครูจะยกตัวอย่างนะคะข้อ1ใหญ่ โดยข้อ1ใหญ่ครูจะยกให้ดู1ข้อนะคะยกตัวอย่างให้ดู1ข้อเอาข้อ1แล้วกันนะคะนักเรียนข้อ1โจทย์บอกว่า6ต่อ13เท่ากับ เท่าไหร่นะคะเท่ากับเท่าไหร่6ต่อ13เท่ากับ30ต่อ จุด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  จะต้องเติมเลขอะไรลงไปนะคะนักเรียนวิธีการคิดนักเรียนดูจาก6ตัวนี้นะคะ6เปลี่ยนมาเป็น30แสดงว่าเอา6ไปคูณอะไรถึงได้30คะนักเรียน6ไปคูณ5ถูกไหมคะเอา6ไปคูณ5นั่นเองนะคะจึงได้เลข30ตัวนี้มาดังนั้น13ตัวนี้นะคะ13ตัวนี้นะคะ จะต้องคูณด้วยเลขเดียวกัน นั่นก็คือต้องคูณด้วยเลข5ถูกไหมคะต้องคูณด้วยเลข5 13คูณ5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน3 5 15ใส่5ทด1 5 1 5ทดอีก1เป็น6ก็จะเป็น65ดังนั้นคำตอบนะคะในช่องว่างนะคะก็เติมลงไปนั่นก็คือเลข65นั่นเองนะคะนักเรียน พอจะทำได้ไหมคะครูยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเผื่อนักเรียนบางคนยังไม่เข้าใจนะคะครูยกตัวอย่างข้อ3ข้อ3ย่อยนะคะในข้อ1ใหญ่นะ มีช่องว่างมาให้1ช่อง เลขอะไรไม่รู้นะคะที่จะใส่ลงไปแต่รู้ว่ามันเป็นอัตราส่วนที่ต่อ3เลขอะไรไม่รู้ต่อ3เท่ากับ49ต่อ21นักเรียนดูนะคะนักเรียน จะเห็นได้ว่า ตัวหลัง21 21เปลี่ยนมาเป็นเลข3แสดงว่า เอาอะไรไปหารคะเนี่ยนักเรียน เอาอะไรไปหาร21แล้วได้3คะ 7ถูกไหมคะ เอา7ไปหาร21ได้เลข3 7 3 21นะคะดังนั้น49นะคะ49ก็จะต้องหารนะคะด้วยเลข อะไรคะเลข7เช่นเดียวกันถูกไหมคะ7หาร49ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ได้เท่ากับ7ถูกไหมคะ7 7 49เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือได้เลข7เพราะฉะนั้นคำตอบในช่องสี่เหลี่ยมก็คือ เลข7นั่นเองค่ะนักเรียน ก็คือตามหลักที่เราเรียนไปนั่นเองนะคะถ้าคูณก็ต้องคูณด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ ถ้าหารก็ต้องหารด้วยจำนวนเดียวกัน แต่การหารจะต้องหารได้เลขที่ลงตัวนะคะนักเรียน อันนี้คือตัวอย่างนะคะในข้อ1ใหญ่ครูยกตัวอย่างข้อ1กับข้อ3ไปให้นะคะนักเรียนที่เหลือนักเรียนหาตัวเลขมาเติมในช่องว่างเองนะคะ สำหรับข้อที่2ใหญ่ ให้หาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ หามาอีก4อัตราส่วนนะคะ4อัตราส่วน นักเรียนจะ เป็นคำตอบที่กว้างๆนะคะนักเรียนจะสามารถเอาตัวเลขอะไรไปคูณก็ได้นะคะแต่ต้องคูณด้วยจำนวนที่เท่ากัน ครูจะยกตัวอย่างอันนี้คือข้อ2ใหญ่นะคะ แต่เป็นข้อ1ย่อย6ต่อ14อัตราส่วนที่เท่ากัน อันแรก ครูต้องการ เป็นหารนะหารด้วย2นะคะ อัตราส่วนแรกครูจะต้องเอาไปครูต้องการหารด้วย2นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหารด้วย2ทั้ง2จำนวนเลยก็คือ6และ14เนี่ยต้องเอาไปหารด้วย2ทั้งคู่นะคะ ก็จะได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน2หาร6ก็ได้3ต่อ4หาร2ก็จะได้7นะคะ ตัวที่เอามาหารจะต้องเป็นตัวเลขที่หารแล้วได้ตัวเลขที่ลงตัว นะคะ เป็นการหารนะคะ ครูก็จะได้อัตราส่วนตัวแรกนะคะที่เท่ากับ6ต่อ14นั่นก็คือครูได้มาก็คือ3ต่อ7คำตอบที่1นะคะ ต่อไปคำตอบที่2นะคำตอบที่2ครูต้องการเปลี่ยนจากหาร2เปลี่ยนมาเป็นคูณ2บ้าง นะคะ เปลี่ยนมาเป็นคูณ2บ้าง ก็จะได้6คูณ2ก็ได้6 2 12ต่อ14คูณ2ก็ได้28ครูก็จะได้อัตราส่วนที่เท่ากันกับที่โจทย์กำหนดให้นะคะ จำนวนที่2นะคะนั่นก็คือ12ต่อ28ก็ทำแบบนี้ไปนะคะเรื่อยๆนะคะโดย1ข้อเนี่ยนักเรียนจะต้องหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ทั้งหมด4อัตราส่วนมานะคะนักเรียน ให้นักเรียนทำหน้า122นะคะ โดยครูยกตัวอย่างไปแล้วนะคะแล้วข้อที่เหลือเนี่ยนักเรียนก็ลองทำเองนะคะอย่างข้อที่1นะคะข้อที่1ข้อนี้นะคะเขาให้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด4นะคะ4อัตราส่วนครูทำให้ดูไปเท่าไหร่แล้วนักเรียน1ถูกไหมคะแล้วก็2นักเรียนก็ไปทำต่อ3 4เพราะเขาให้ยกตัวอย่างมาเขาให้หา4อัตราส่วนนะคะยังเหลืออีก2อัตราส่วนนักเรียนก็ทำต่อด้วยนะคะแล้วนักเรียนก็ทำที่เหลือข้อที่เหลือคือข้อ2ข้อ3ข้อ4เองนะคะนักเรียน อาจจะเห็นได้ว่าในหน้านี้ไม่ยากเลยนะคะโดยการเติมคำตอบสั้นๆนะคะไม่ต้อง แสดงวิธีทำนะคะนักเรียนใส่แค่คำตอบลงไปนะคะนักเรียนจะสามารถไปทดในกระดาษทดก็ได้นะคะนักเรียน วันนี้ทำแค่หน้า122นะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ